ไม่ขอเป็นเพื่อนใจ แต่ถ้าฉันได้เห็น แววตาข้างใด ไม่เหมือนคำที่พูดเลย ใจคนเรายากเย็นเกินไป ไม่เห็นต้องทำยากเลย อย่างฉันก็ทำ ก็เป็นเหมือนอย่างเคย บอกเลยจากใจ ว่ารักเธอ ปากเธอแข็งรู้ไหม แต่ว่าฉันก็รับไว้ ด้วยหัวใจ ที่รอ ได้แต่หวังสักครั้ง คำเดียวก็พอ อยากได้ยินว่ารักกัน เอ้บทเรียนสอนใจได้ไหมบทเรียนสอนใจได้ไหม ได้ไหม ใจคนเรายากเย็นเกินไป ไม่เห็นต้องทำให้ยากเลย อย่างฉันก็ทำ ก็เป็นเหมือนอย่างเคย บอกเลยจากใจ ว่ารักเธอ ปากเธอแข็งรู้ไหม แต่ว่าฉันก็รับไว้ ด้วยหัวใจ ที่รอ ได้แต่หวังสักครั้ง คำเดียวก็พอ อยากได้ยินว่ารักกัน แต่แนวแน่แนว แต่แนวแน่แนว
เอากีตาร์มาเองด้วย
อยากได้ยินว่ารักกัน
สุดยอดเลย
ก็อยากอยากอยากได้ยินว่ารักกันนะครับ
นะ อ่ะ
ก็มาด้วยกันก็รักกันนะครับพอคนคนเราถ้ามีความรักต่อกันก็จะมีความสุขนะครับอย่าอย่าไปมีศัตรูต่อกัน
อ่า ครับ อ่ะ
ไอ้ความรักนี่มันอยู่ยงคงกระพันนะครับแต่ถ้าเกลียดกันนี่มันง่ายมากนะครับเพียงแค่
ครับ
คุยไม่ถูกหูแล้วก็คุยไม่ดีก็ก็อาจจะ อาจจะทะเลาะกันได้
อ่าครับ
แต่ว่า ถ้าเราคิดว่าเรารักกันแล้วทุกอย่างก็จะมีความสุขนะครับ แต่หลายคนนะครับหลายคนที่
นะฮะ
เป็นคู่รักกันก็ตอนรักกันก็ก็ ก็จะดีหมายถึงว่า หมายถึงว่าจะคุยดีหมายถึงว่าช่วงโปรโมชั่นเนี่ยดี
อ่าครับ
แต่เวลาพอรักกันแล้วก็พอเลิกกันแล้วก็ก็คุยแต่เรื่องที่ไม่ดีแต่คิดว่าคุยเรื่องดีๆดีกว่านะฮะ
ครับ อ่าฮะ อ๋อ นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวสักครู่แล้วกันพี่ติ๊กยังลงไม่ได้ครับนะเรายังให้พี่ติ๊กร้องยาวเลยทีเดียวนะคืนนี้ต้องบอกว่า เรา รับค่าตัวคนละ สองร้อยห้าสิบนะนอกนั้นเราจ้างพี่ติ๊กมาสองหมื่นห้า
ครับ ฮะ
นะฮะ
อ๋อนี่นี่ทั้งวงนี่สองร้อยห้าสิบเองเหรอฮะ ไม่ได้ถือว่าถือว่าที่นี่ประหยัดดีนะประหยัดดี save ก็น่าจะ save เพราะเล่นเพลงที่อะไรก็ไม่ได้เลยนะ ได้ได้ได้ครับได้ครับ
อ่า
แต่ถามไปเพลงอะไรก็ก็ ก็ก็มองหน้ากันนะครับได้ครับ
ครับ
จริงๆแล้วเอ่อทะเลที่พัทยานี่ก็สวยนะฮะ บางทีเราไม่ได้มาเที่ยวบางจุดก็อาจจะดู เหมือนเหมือนสกปรกนะฮะแต่จริงๆแล้วผมผมขับรถมาแล้วก็รู้สึกว่าเออทะเลทะเลตอนตอนเย็นๆตอนเย็น
ใช่ไหมสะอาดไหม อ่าตอนเย็น
บรรยากาศดีนะครับบรรยากาศดี
อ่า ครับ
คิดว่าเอ่อศุกร์เสาร์คนเยอะใช่ไหมฮะที่นี่เยอะมาก
เยอะมาก
เยอะครับเยอะครับ
ครับต้องจองไหมฮะ
ใช่ฮะ
ต้องจอง
จอง
อ่ามีจองเลยทีเดียวนะฮะ
คนก็เท่าเดิมเนี่ยแต่ต้องจอง
<laughs> เขาเขาต้องการนั่งที่เดิมต้องการนั่งที่แบบเออ
คนที่มา อ๋อตั้งที่เดิม ยังยังคนที่มามามาจากอุบลนี่ก็
มุมเดิมมุมโปรด ครับ
ทานอาหารทะเลได้ไหมครับ ได้บ่ได้บ่
นะ
อะไรนะ ไม่พูดกับไม่พูดกับ
<laughs>
ถามถามไปก็เงียบนะครับ
โอ้ นะ
นี่ทั้งโต๊ะนี่ รวมกันได้ห้าสิบได้ไหมฮะห้าสิบอายุอายุ อย่างยังสาวๆอยู่เลยใช่ไหมฮะ ทำงานอะไรฮะ อ๋อเป็นครูเหรอฮะ
อ๋อเป็นครูด้วยฮะ
คุณครู
สภาพหน้าไม่น่าเหมือนครูเลยนะ
โอ้โห
เป็นเป็นครูเหรอฮะโอ้โหครับแม่น่ารักดี เหมือนเหมือนนักศึกษามาเลี้ยงรุ่น
อ๋อ
ฮะ
ยังเด็กยังเด็กหน้าตายังละอ่อนกันอยู่
แต่ผมไม่เคยไปเที่ยวอุบลนะผม
สอน สอนอยู่ที่อุบลใช่ไหมครับ
ฮะ
ใช่ไหมครับ
โอ้อยู่อุบล
สอนมัธยมหรือสอนมัธยมปลาย อ๋อมัธยมนะครับ ทั้งต้นทั้งปลายด้วย
ฮะ
อ่า
สอนไสยศาสตร์
ฮะ
เอ้ย
สอน
ไสยศาสตร์อ๋ออันนี้อันอันนี้เป็นลูกศิษย์อาจารย์คงเหรอครับเนี่ย
อ๋อแต่คงเลย
<laughs>
อยากฟังเพลงอะไรไหมฮะอยากฟังเพลงขอได้นะฮะ
ครับ
อยากฟังเพลงอะไรไหมครับ เพลงประกอบละครที่
อ๋อ
ที่ที่สิงโตร้องใช่ไหมฮะ อันนี้คุยกันเองหรือเปล่าฮะหรือไงหรือ คุยกันเองหรือถามผมฮะหรือ อ้าวมีจดหมายมาบอกว่า เอ่อช่วยลงไปได้สักทีนะ
เฮ้ย
เอ๊ะ
ยังฮะยังยังยัง
บอกว่า ฮันดี้แมน ฮันดี้แมนเล่นได้ไหม
อ่ะ
เล่นได้ให้ถีบ
<laughs>
ได้ไหมฮันดี้แมนลองไม่ได้
ได้ ได้ได้
ทะเลไม่เคยหลับ ว้าว ว้าว
อะไรฮะ
เขาเขียนเป็นภาษา
เป็นภาษาอะไรเอ่ยภาษาอังกฤษ
ทะเลทะเลไม่เคยหลับเล่นได้ไหม
ทะเลสีดำหรือเปล่า
อันนี้เขาไม่ได้บอกว่าทะเล
อ๋อไม่ใช่นะ